สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Volley Talk TH นะครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำนะครับ เราก็จะนำเรื่องราวของวอลเลย์บอลมาร่วมพูดคุยกัน วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกันบ้างนะครับ หลังจากที่ทางภาครัฐได้มีการประกาศไฟเขียวนะครับให้กับกีฬาวอลเลย์บอลสามารถกลับมาลงสนามฝึกซ้อมกันได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่อย่างน้อยนะครับ เราก็ยังได้มีความหวังว่าจะเห็นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในรอบ final นะครับจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง ตามกำหนดเดิมของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่กำหนดไว้ระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคมนะครับใน 2 สัปดาห์สุดท้าย ก็น่าจะแข่งขันได้ตามกำหนดนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละสโมสรก็เริ่มต้นที่จะทยอยกันฝึกซ้อม เพื่อที่จะเตรียมตัวลงแข่งขันในไทยแลนด์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาติดตามแล้วก็มาทำความรู้จักกับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในรอบ final กันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมหรือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับก่อนที่วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นในอีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้าต่อจากนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องเล่าก่อนนะครับว่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วก็คือฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับมาจนถึงฤดูกาลนี้ก็คือฤดูกาล 2020 ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เป็นผู้จัดการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยร่วมกับทางบริษัท True4U Station หรือว่าช่อง True4U นะครับที่ได้ร่วมการจัดแข่งขันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับอย่างที่กล่าวมา ซึ่ง 2 ฤดูกาลหลังนะครับทางวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะฮะก็มีรูปแบบการแข่งขันที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยจากก่อนหน้านี้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยวอลเลย์บอลไทยลีกจะเล่นกันพบกันหมดนะครับ2รอบไปกลับมีทั้งหมด 8 ทีมนะฮะไปกลับ 2 รอบ เพราะฉะนั้นก็คือ 1 ทีมเล่น 14 นัด จบ 14 นัดใครที่ผลงานดีที่สุด หรือว่าใครที่ชนะมากที่สุดนะครับก็จะคว้าแชมป์ไปครองนะครับผมแต่ว่าใน 2 ฤดูกาลหลังเนี่ยวอลเลย์บอลไทยลีกเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขัน โดยเพิ่มในรอบ final เข้ามาด้วยนะครับหรือว่าในรอบชิงชนะเลิศเข้ามาด้วย เพื่อให้การแข่งขันนั้นดูมีความสนุกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น โดยชื่ออย่างเป็นทางการนะครับของการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศหรือว่ารอบ final นี้นะครับผมใช้คำว่า FINALS นะครับ FINALS นะครับใช้คำว่า Final ทับศัพท์เลยนะครับซึ่งหลายคนอาจจะเรียกกันว่ารอบ Final Four นะครับหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้าย หรือว่ารอบชิงชนะเลิศนะครับก็ให้เข้าใจกันว่าอันนี้คือรอบ final อันนี้คือชื่ออย่างเป็นทางการนะส่วนในฤดูกาลนี้นะครับก็คือฤดูกาล 2020 ทั้งหมด 4 ทีมชายหญิงที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ final นี้ ก็ประกอบไปด้วยในประเภททีมชายนะครับนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีนะครับอดีตแชมป์5สมัย Air Force นะครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าในฤดูกาลที่แล้วแล้วก็รวมทั้งหมดนี้ Air Force เคยได้ 2 สมัยนะครับผมสำหรับ Diamond Food ก็คือทีมแชมป์ของเลกแรกแล้วก็เลกที่2นะครับซึ่งฤดูกาลนี้ Diamond Food ทีมชายเนี่ยได้แชมป์ทั้งเลกแรกแล้วก็เลก2เป็นทีมที่ไร้พ่ายในฤดูกาลปกติของซีซั่นนี้นะครับผมส่วนอีกหนึ่งทีมก็คือราชมงคลล้านนาพิษณุโลก VC นะครับก็เคยเป็นอดีตแชมป์1สมัยนั่นเองนะครับผมขณะเดียวกันนะครับนครราชสีมา Air Force แล้วก็ Diamond Food นะครับเป็น 3 ทีมที่เคยผ่านเข้าไปเล่นในรอบ final แล้วในฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งสุดท้ายก็เป็น Air Force ที่เป็นแชมป์นะฮะส่วนราชมงคลล้านนาพิษณุโลก VC เป็นทีมที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบ final เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วพิษณุโลกจบการแข่งขันในอันดับที่5นะครับ ขณะที่ในประเภททีมหญิงนะครับ4ทีมที่เข้ารอบ final เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลนี้ก็เข้ามากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นเจเนอเรลี่สุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับอดีตแชมป์2สมัยทรีเบอร์แบนนครนนท์อดีตแชมป์1สมัยนะครับนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็อดีตแชมป์4สมัยรวมไปถึงขอนแก่นสตาร์วีซีก็เคยเป็นแชมป์1สมัยเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนรูปแบบการแข่งขันนะครับทั้งหมด4ทีมนะฮะทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงจะแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับโดยแข่งขันกัน2รอบด้วยกันเท่ากับว่า1ทีมจะต้องลงเล่น6เกมนะครับแล้วเมื่อจบ6เกมนี้นะครับทีมที่มีผลงานดีที่สุดนะครับหรือว่าชนะมากที่สุดก็จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปครองนั่นเองนะครับผมส่วนสนามแข่งขันนะครับเดิมทีนะครับทางสมาคมวางไว้ที่เดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ในรอบ final แม้ว่าจะเลื่อนมาเนื่องจากโควิดนะครับแต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าจะยังคงแข่งขันกันที่สนาม MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิเหมือนเดิมนะครับในระหว่างวันที่ 21 22 23 นะครับเป็นเกมการแข่งขันในสัปดาห์แรกและวันที่ 28 29 30 นะครับเป็นเกมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งในสัปดาห์ที่2นะครับวันที่ 30 จะมีการมอบถ้วยแชมป์ในวันนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของเงินรางวัลในรอบ final นะครับในรอบฤดูกาลปกตินั้นนะครับทางสมาคมได้มีการแบ่งเงินรางวัลไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งแต่ละสโมสรไหนได้เงินรางวัลเท่าไหร่กันบ้างเนี่ยผมแปะไว้ที่ description ด้านล่างนะครับส่วนเงินรางวัลในรอบ final นะครับทีมแชมป์นะครับหรือว่าทีมชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัล 640,000 บาทนะครับรองแชมป์รับ 440,000 บาทอันดับ3รับ 210,000 บาทและอันดับ4รับ 110,000 บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญทีมชนะเลิศนะครับจะได้สิทธิ์ไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในปี 2020 อีกด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งข้อนะครับที่หลายๆคนถามเข้ามาก็คือเรื่องของรายชื่อนักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันในรอบ final นะครับผมซึ่งทางสมาคมนะครับยืนยันว่านักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันในรอบ final จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละทีมที่จะลงแข่งขันในรอบ final จะต้องยึดใบรายชื่อเดิมจากการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเลกที่2ในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขณะที่ในตอนนี้นะครับแต่ละสโมสรก็มีการเริ่มที่จะเรียกนักกีฬาทยอยกลับมาลงสนามฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทางสมาคมก็ได้มีการวางมาตรการนะแล้วก็เป็นแนวทางนะครับที่วางไว้ 1 2 3 4 5 นะครับว่าแต่ละสโมสรควรจะต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวลงทำการแข่งขันในรอบ final นั่นเองนะครับมันจะเป็นเรื่องของมาตรการก่อนเข้าสนามของนักกีฬานะครับมีการตรวจวัดไข้มีการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็รวมไปถึงให้สวมใส่หน้ากากก่อนเข้าสนามนะครับถ้าซ้อมน่าจะไม่ต้องใส่นะฮะใส่ตอนซ้อมด้วยน่าจะเหนื่อยรวมไปถึงนะครับคนที่เข้าไปในสนามเนี่ยถ้าไม่ใช่นักกีฬานะครับอยู่ได้ไม่เกิน10คนส่วนนักกีฬาก็อาจจะต้องเกินได้แหละครับเพราะว่า1ทีมก็มีรายชื่อ18คนรวมไปถึงยังต้องมีการลงทะเบียนนะครับก่อนเข้าแล้วก็ออกจากสนามนะครับด้วยการสแกน QR Code ที่เว็บไซต์ไทยชนะ .com ด้วยนะฮะส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับ1สัปดาห์ก่อนนะครับก็คือในสัปดาห์แรกส่วนสัปดาห์ที่2จะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเกมในนัดแรกนะครับโดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังต่อไปนี้นะครับประเภททีมชายนะครับคู่แรกเวลา 10 นาฬิกานครราชสีมาเดอะมอลล์วีซี พบกับราชมงคลล้านนาพิษณุโลก VC ในประเภททีมหญิง 13 นาฬิกานะครับขอนแก่นสตาร์ VC พบกับนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC แล้วก็ในเวลา 16 นาฬิกาประเภททีมชายนะครับไดมอนด์ฟู้ด VC พบกับ Air Force VC และเวลา 19 นาฬิกานะครับในประเภททีมหญิงเจเนอราลี่สุพรีมชลบุรีเทคพบกับทรีบอร์ดแบนนครนนท์นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับซึ่งแต่ละสโมสรก็สามารถกลับมาลงสนามฝึกซ้อมกันได้แล้วรวมไปถึงโปรแกรมการแข่งขันในรอบ final ก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแน่นอนว่าจะแข่งขันระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคมน่าจะเป็นบทสรุปสุดท้ายของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้แล้วนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกข้อความเลยวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ